สาวเกาหลีคนนี้เดินทางมาเมืองไทยคนเดียวในตอนแรก ด้วยความรู้สึกที่อยากเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ อยากเข้าใจผู้คน อยากใช้ชีวิตให้ช้าลง เพราะในประเทศของเธอ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน เธอจึงอยากลองใช้ชีวิตในจังหวะที่ต่างออกไปดูสักครั้ง เธอเลือกพักยาวเป็นเดือน ใช้เวลาทั้งเช้าและเย็น สำรวจกรุงเทพและสถานที่ต่างๆ ยิ้มและทักทายคนแปลกหน้าอย่างเป็นกันเอง กินอาหารง่ายๆริมทางแบบบ้านๆ ที่อร่อยเกินคาด แล้วค่อยๆเดินเที่ยววัดเก่า ชมพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงียบสงบ ทุกวันเธอบันทึกเรื่องราวไว้ในกล้อง และทุกโมเมนต์กลายเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง เมื่อถึงเวลาต้องกลับเกาหลี เธอรู้ทันทีว่า หัวใจดวงหนึ่งของเธอมันยังคงอยู่ที่เมืองไทย หลายเดือนผ่านไป เธอตัดสินใจชวนพี่สาวอีกคนกลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้พวกเธอไม่ได้มาแค่เที่ยว แต่กลับมาใช้ชีวิต พวกเธอพากันลองกินอาหารแปลกๆ ที่ไม่เคยกล้ากิน ลองเครื่องดื่มพื้นบ้านที่ไม่เคยรู้จัก ใส่ชุดไทย เดินชมวัดตอนเย็นในบรรยากาศสวยจับใจ นั่งดินเนอร์บนดาดฟ้า ชมวิวเมืองกรุงยามค่ำคืน พวกเธอหัวเราะและบันทึกทุกช่วงเวลาเอาไว้ และวันนี้เธอได้รวมทุกโมเมนต์ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองไทย ไปจนถึงวันที่ต้องกลับบ้านอีกครั้ง ถ้าอยากรู้ว่าเมืองไทยมีอะไรที่ทำให้ทำไมเธอตั้งหัวข้อคลิปว่า ประเทศไทยที่ฉันรัก และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนต่างชาติอยากกลับมาอีกครั้งและอีกครั้ง ขอให้คุณได้สัมผัสทุกอารมณ์ไปพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ายุนคิม ตอนนี้เธอกำลังถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจก ใส่เสื้อสบายๆกับกางเกงช้างไทย อยู่กับพี่สาวของเธอในห้องพัก เธอยิ้มแล้วบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอเล่นน้ำจนดึกเลย เพราะอากาศมันชวนให้ออกไปสนุก และบ่ายนี้พวกเธอก็กำลังเตรียมตัวจะออกไปหาอะไรกินที่ไอคอนสยาม เมื่อมาถึงไอคอนสยาม สองสาวก็เดินดูร้านอาหารไปเรื่อยๆ ด้วยความอยากรู้อยากลอง พวกเธอบอกว่าวันนี้อยากลองกินเนื้ออะไรแปลกๆ ดูสักครั้ง สุดท้ายก็เลยแวะซื้อเนื้อจระเข้กับเนื้อนกกระจอกเทศมาลองกินคราวเดียว ยุนคิมลองคำแรกก็ทำหน้าครุ่นคิดทันที ก่อนจะยิ้มเจื่อนๆแล้วบอกว่า รสชาติมันก็แปลกดีนะ แต่มันไม่ใช่แนวของเธอเลย เธอนิ่งไปสักพัก แล้วครุ่นคิดในใจว่า พวกมันน่าจะเหมาะกับอยู่ในสวนสัตว์มากกว่าอยู่จานอาหารของเธอ ถึงจะไม่ใช่อาหารที่โปรดปราน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำในทริปนี้ แต่ก็มีอยู่หนึ่งอย่างที่ทำให้ยุนคิมยิ้มออกมาได้จริง ๆ นั่นก็คือลูกชุบผักผลไม้ ขนมไทยหน้าตาน่ารัก สีสันสดใสจนเธออดไม่ได้ ที่จะหยิบมันขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ เธอมองมันด้วยความสงสัยว่าเจ้าขนมลูกเล็กๆ นี่คืออะไรกันแน่ มันดูเหมือนของเล่นมากกว่าของกินซะอีก รอยยิ้มของเธอค่อยๆ ปรากฏขึ้น ก่อนจะลองกัดเข้าไปหนึ่งคำ รสชาติของมันแปลกดี ภายนอกเป็นผิววุ้นบางๆ เย็นๆ ลื่นๆ คล้ายเจลาติน แต่พอถึงด้านใน เป็นถั่วเขียวบดผสมมะพร้าวแบบเนียนๆ เธอทำหน้าหยีทันทีที่รู้รส เพราะมันไม่เหมือนอะไรที่เธอเคยกินมาก่อนเลย แต่สิ่งที่เธอชอบจริงๆ ก็คือผลไม้ของไทย เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง มะยมชิด และขนมครก ขนมครกเป็นของโปรดของเธอเลย ด้วยไส้มะพร้าวที่หอมหวาน อร่อยจนเธอหยุดกินไม่ได้ เธอแนะนำให้ทุกคนลองชิมดู เพราะนี่คือรสชาติที่ทำให้เธอหลงรักเมืองไทยมากขึ้น หลังจากอิ่มเสร็จ เธอก็ออกมาเดินเล่นรับลม พร้อมกับหยิบกล้องขึ้นมาบันทึก โดยมีวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นฉากหลัง ตอนนั้นเป็นช่วงบ่าย แสงแดดอ่อนๆ อากาศดีมาก เธอยืนอยู่ริมระเบียงของตึก โพสท่าน่ารักเล็กน้อย ก่อนจะกลับเข้าไปในไอคอนสยามอีกครั้ง สายตาของเธอก็ไปสะดุดกับเครื่องดื่มสีสดใส ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ยุนคิมบอกว่าเมื่อคืนเธอเล่นน้ำอย่างหนักมาก เหนื่อยจนแทบหมดแรง วันนี้เลยต้องการเติมพลังแบบด่วนๆ ด้วยอะไรที่สดชื่นและมีวิตามินเต็มๆ เธอเปิดฝาขวดขึ้น ก่อนจะขึ้นมายกดื่มแบบไม่รอใคร ทันทีที่ดื่มเข้าไป เธอหลับตาไปครู่หนึ่งด้วยความตั้งใจ จากนั้นก็หันไปบอกพี่เธอว่า โอ้โห มันรสชาติไม่แย่เลยนะ เธอยิ้มอย่างสดใส ขณะที่พี่สาวของเธอก็แอบแกล้งเธอเบาๆ ตอนที่เธอกำลังอัดวิดีโออยู่ พี่สาวถือขวดเครื่องดื่มอยู่ในมือ แล้วยื่นเข้ามาในกล้องแบบไม่ให้ตั้งตัว เหมือนจะบอกว่า นี่ไงพรีเซนเตอร์ของเครื่องดื่มวันนี้ แต่ยังไม่ทันจบประโยค เธอก็เริ่มรู้สึกเขินขึ้นมาทันที เพราะมีคนเดินสวนกันไปมาอยู่ด้านหลังเธอ บางคนหันมามอง บางคนเดินผ่าน ยุนคิมหน้าแดงเล็กๆ ก่อนจะรีบเดินมากดปิดกล้องแบบรวดเร็ว ต่อมาเธอกับพี่สาวก็ล่องเรือไปยังวัดอรุณ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในวันนี้ ก็คือการลองแต่งชุดไทย ยุนคิมเลือกชุดไทยสีเทาอ่อน ที่ดูเรียบหรูและเข้ากับเธออย่างลงตัว ทั้งสองคนเดินเล่นไปเรื่อยๆ หยุดถ่ายรูปตามมุมต่างๆ อย่างสนุกสนานและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ยุนคิมบอกว่า วัดนี้สวยมากเลยนะถ้ามาช่วงเย็นๆจะดีมาก เพราะแสงสวย อากาศก็ไม่ร้อนเท่าตอนกลางวัน เพราะตอนเที่ยงนี่แดดแรงสุดๆเลยค่ะ พวกเธอใช้เวลาอยู่นาน เดินไปทั่วทุกมุมของที่นี่ พี่สาวของเธอก็ตามถ่ายรูปให้ตลอด ใบหน้าของยุนคิมเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ดูมีความสุขมากจริงๆ กับทริปที่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ และเดินเล่นในวัดไทยโบราณแบบนี้ พี่สาวของเธอมองน้องแล้วยิ้ม ก่อนจะแกล้งชมขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะโพสท่าไหนก็สวยไปหมดเลยนะเราเนี่ย ยุนคิมได้ยินแล้วก็ถึงกับหน้าแดง ยิ้มเขินจนทำอะไรไม่ถูก เธอรีบเดินหนีแล้วพูดขึ้นมาว่า พอแล้วพอเลย กลับบ้านดีกว่า พี่สาวก็หัวเราะตามทันที เพราะรู้ว่าน้องสาวกำลังเขินสุดๆ เป็นโมเมนต์น่ารักระหว่างพี่น้องที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ จากนั้นเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึง6โมงครึ่งพอดี แสงแดดเริ่มนุ่มลง และท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนๆ พวกเธอเดินออกมาที่หน้าวัดอรุณ เพื่อรอแท็กซี่กลับที่พัก ทั้งสองนั่งกันอยู่ พร้อมกับวิวด้านหลังเป็นวัดอรุณที่ยังคงงดงาม ในขณะที่เปิดไฟสีทองสวย มันเป็นภาพที่สวยงามและเรียบง่าย ถือว่าเป็นการจบทริปชมวัดอรุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเธอจะได้อยู่เมืองไทย ทั้งสองคนวางแผนกันจะไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก จึงรีบออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า พวกเธอนั่งทัวร์รถตู้ไปที่นั่นทันที ระหว่างทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความทรงจำดีๆ ที่ผ่านมาร่วมกัน เมื่อถึงตลาด พวกเธอซื้อตั๋วเข้าในราคาคนละ 150 บาท คนขับเรือพาเธอไปยังแหล่งช้อปปิ้งต่างๆ รอบตลาดน้ำ แต่ยุนคิมตั้งใจไว้แล้วว่า ครั้งนี้จะไม่ซื้อของฝาก เธอต้องการใช้เวลานี้เพื่อกินอาหารอร่อยๆ เติมพลังให้ตัวเองเท่านั้น บรรยากาศตลาดน้ำคึกคักมาก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะ แสงแดดอ่อนๆทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและสดชื่น พี่สาวของเธอถึงกับอ้าปากค้างด้วยความประทับใจ เพราะทุกอย่างที่เห็นมันสวยงามและมีเสน่ห์มาก พวกเขาพึงพอใจกับประสบการณ์ที่ได้มาที่นี่เต็มที่ นอกจากอาหารอร่อยแล้ว ยังมีของฝากแปลกๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเต็มไปหมด มีตุ๊กตาไม้ งานศิลปะทำมือ และของใช้ต่างๆ ที่ทำจากไม้ วางเรียงรายให้เลือกชมกันอย่างจุใจ เรือล่องไปเรื่อยๆ ผ่านบ้านเรือนสองข้างทางที่เรียงรายอยู่ริมน้ำ ยุนคิมบอกกับกล้องอย่างมีความสุขว่า เธอชอบบรรยากาศแบบนี้มาก เพราะมันทำให้เธอได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างแท้จริง วิวสองข้างทางเต็มไปด้วยความเรียบง่ายและอบอุ่นทำให้รู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่นี่จริงๆ หลังจากล่องเรือเสร็จ เธอกับพี่สาวก็ออกมาเดินเล่นในตลาด และไม่พลาดที่จะซื้อกล้วยทอดมากินด้วยกัน ยุนคิมตาโตทันทีตอนกัดคำแรก กล้วยทอดชิ้นใหญ่และหนา กรอบนอกนุ่มใน เธอหันไปพูดกับพี่ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า กล้วยทอดนี่ทำให้เธอนึกถึงตอนเด็กๆเลย รสชาติมันแตกต่างจากกล้วยทอดที่เกาหลีมาก หวานกำลังดี และกลิ่นหอมของกล้วยสดทำให้เธอประทับใจสุดๆ โดยรวมแล้ว เธอให้คะแนนว่ากล้วยทอดที่นี่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา และไม่ลืมแนะนำให้ทุกคนลองชิมเมนูนี้ถ้าได้มาเที่ยวที่นี่ เธอเดินไปเรื่อยๆ บันทึกภาพวิวของตลาดน้ำอย่างตั้งใจ ขณะเดียวกัน เธอสังเกตเห็นไกด์ของเธอเดินอยู่ไกลๆ ยุนคิมจึงแอบซูมกล้องไปที่ไกด์แล้วหัวเราะเบาๆ อย่างรู้ทัน เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ดูน่าสนใจมาก เธอจึงหยุดเพื่อชิมอาหารที่นั่น ในคลิปวิดีโอ เธอบอกเป็นภาษาเกาหลีว่า ตอนแรกคิดว่ากินแบบธรรมดานะ แต่พอดูตัวเองอีกที เธอกินอย่างบ้าคลั่งเลย เธอไม่รู้ว่าตอนนั้นมันอร่อยหรือเธอหิวกันแน่ แต่ทำให้เห็นเลยว่าเธอหลงรักรสชาติก๋วยเตี๋ยวชามนี้มากแค่ไหน หลังจากอิ่มกันแล้ว พวกเธอก็เดินทางไปที่ตลาดรถไฟแม่กลอง ที่นั่นเธอเล่าว่าเธอตื่นเต้นมาก อยากมาดูด้วยตาตัวเองว่ารถไฟจะผ่านตลาดจริงไหม และมันก็เป็นอย่างที่ได้ยินมา เมื่อขบวนรถไฟเริ่มเคลื่อนเข้ามา คนในตลาดต่างพากันเก็บเต็นท์และของวางขายริมทางกันอย่างรวดเร็ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสนุกสนาน เธอจับภาพช่วงเวลานั้นโดยความรู้สึกเหมือนได้เห็นสิ่งพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อรถไฟเข้ามาใกล้ เธอพยายามบันทึกภาพให้ได้มากที่สุด ตอนที่รถไฟกำลังวิ่งเข้ามา มันเคลื่อนตัวช้าๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทักทายกัน และบันทึกวิดีโอกันอย่างเต็มที่ เธอก็โบกมือทักทายอย่างเป็นกันเอง ให้กับคนที่อยู่บนขบวนรถไฟ บนขบวนนั้นมีทั้งชาวต่างชาติเต็มไปหมด ทุกคนส่งยิ้มและโบกมือกลับมาอย่างอบอุ่น ยุนคิมบอกว่ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แฮปปี้มาก บอกไม่ถูกจริงๆ ขณะที่รถไฟกำลังผ่าน เต็นท์และของวางขายริมทางก็ถูกเก็บอย่างรวดเร็วทันที และนี่ก็เป็นการจบทริปสุดท้ายของเธอที่ตลาดแม่กลอง ก่อนจะเดินทางกลับเกาหลี เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบและประทับใจสุดๆสำหรับเธอ ในวันเดียวกันนั้น เธอกับพี่สาวก็แวะกินหมูกระทะมื้อสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ เป็นหมูกระทะแบบบ้านๆของไทย แต่ยุนคิมกลับบอกว่ามันอร่อยจนต้องร้องว้าวออกมาเลยทีเดียว เธอบอกว่าใครเห็นอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่อาหารธรรมดา แต่พอได้ลองจิ้มน้ำซอสสูตรเด็ดของไทยเข้าไป รสชาติมันสุดยอดจริงๆ เผ็ด หวาน เค็ม กลมกล่อมครบทุกอย่างในคำเดียว เธอนั่งกินไป ยิ้มไป พร้อมกับจิบเบียร์ไป นี่แหละรสชาติแบบไทยจริงๆ ไม่นานภาพก็ตัดมาที่สนามบิน การเดินทางของสองสาวก็ดูเหมือนจะจบลงตรงนี้ มีข้อความภาษาเกาหลีขึ้นมาบนหน้าจอว่า ทริปนี้ได้จบลงแล้ว แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันล่ะ เพราะจริงๆ แล้ว ยุนคิมยังคงอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ แค่มาส่งพี่สาวที่สนามบินเท่านั้นเอง จากนั้นคลิปก็ค่อยๆ จบลงอย่างช้าๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของสองสาวเกาหลีที่มาเที่ยวเมืองไทยกันแบบสนุกสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ พวกเธอทั้งเที่ยว ทั้งกิน ทั้งหัวเราะ และเก็บความทรงจำดีๆ ไว้เพียบเลย หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดกระดิ่ง และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ